ล้ำหน้าด้านความปลอดภัย ด้วยการผสมผสานระหว่างบุคลากรและเทคโนโลยี Security ยุคใหม่ ให้คุณได้มากกว่าการดูแลความปลอดภัย
สวัสดีครับ ผมชื่อสิทธิพลศรีทางกูลครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทรักษาความปลอดภัย ซิลเวอร์เซอร์วิสครับ บริษัทเรานะครับให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของงานรักษาความปลอดภัยนะครับ หลักๆก็คือจะเป็นการจัดส่งพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ หลังจากที่ได้เข้าร่วมนะครับของโครงการ Genius นะครับของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยครับสิ่งที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงคือ ผมอยากให้ยกระดับวิชาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัย จึงทำให้เกิดบริการที่มีแนวคิดใหม่ชื่อว่า Security Service Expert ครับ เพราะเราเชื่อว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยคือด่านแรกที่ช่วยในการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับลูกค้า หากลูกค้ามีพนักงานรักษาความปลอดภัยที่มีคุณภาพ ย่อมส่งผลให้องค์กรของลูกค้าเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอน แนวคิดการให้บริการสู่ลูกค้านะครับก็ประกอบด้วย 3S กับ 1T 1นะครับก็คือ Smart นะครับพนักงานรักษาความปลอดภัยต้องมีบุคลิกภาพที่ดียูนิฟอร์มดูดี และเป็นระเบียบอยู่เสมอ 2. Service นะครับเราจะปลูกฝังให้พนักงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยมี Service Mind มีบริการที่เหนือความคาดหวังของลูกค้า ใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอน ในส่วนของ S ที่ 3 ครับ Security พนักงานรักษาความปลอดภัยของเราเนี่ยจะต้องมีความเป็นเลิศในด้านงานรักษาความปลอดภัย จะต้องมีการฝึกอบรมอยู่สม่ำเสมอ จะมีการเตรียมพร้อมในกรณีฉุกเฉินเมื่อลูกค้าต้องการ สำหรับตัวที่ 4 นะครับ เทคโนโลยี ทางบริษัทนะครับได้ผสมผสานเทคโนโลยีเข้ากับงานรักษาความปลอดภัย โดยระบบแรกที่เราเอามาใช้ก็คือระบบการตรวจการอัตโนมัติ ซึ่งแสดงผลแบบเรียลไทม์ลูกค้าจะสามารถรู้ได้เลยว่าตัวพนักงานรักษาความปลอดภัยปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ลบภาพรปภ.แบบเดิมด้วยบริการใหม่แบบ smart
ขอขอบคุณกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ที่เข้ามาสนับสนุนและแก้ปัญหาให้กับธุรกิจดีๆแบบนี้นะคะ